เบี้ยแก้ เป็นเครื่องรางของขลังที่ได้รับความนิยมมากในสายพระเครื่องและของขลังไทย โดยเฉพาะสายเมตตาคงกระพันและป้องกันภูตผีสิ่งไม่ดี
ลักษณะ ทำมาจากเบี้ยจันทร์หรือหอยเบี้ยที่ผ่านการปลุกเสกและบรรจุของศักดิ์สิทธิ์ เช่นปรอท โลหะผสม หรือผงพุทธคุณ มักหุ้มด้วยตะกั่ว เงิน ทอง หรือทองแดง แล้วปิดปากด้วยชันยาเรือ ลงอักขระยันต์หรือคาถากำกับ
คุณวิเศษตามความเชื่อ กันคุณไสย เวทมนต์มนต์ดำ คุ้มครอง ป้องกันภัยอันตราย และภูตผี บางสายเชื่อว่าช่วยเสริมโชคลาภและเมตตามหานิยม
สายดังๆที่นิยมทำเบี้ยแก้ หลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้ว หลวงปู่รอด วัดนายโรง หลวงพ่อพัก วัดโบสถ์ หลวงพ่อคำ วัดโพปล้ำ หลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติ เป็นต้น
การบูชา สวมพกติดตัว หรือใส่ถุงผ้าแขวนคอ บูชาด้วยการสวดนะโมสามจบ และระลึกถึงครูบาอาจารย์ผู้สร้าง แล้วว่าคาถา พุทธสังมิ อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นะมะพัทธะจะภะกะสะ ท่องสามจบ หรือเจ็ดจบก็ได้ คาถาเสริมคุ้มครอง ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าคาถา เมตตามหานิยม มหาอุดคงกระพัน แคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการเทอญ ใช้ภาวนาเวลาจะออกเดินทาง หรือต้องไปเผชิญสิ่งที่ไม่แน่ใจ หรือมองไม่เห็น